สามเทคนิคใช้เตาติ๊งแบบไหนให้อบขนมออกมาแล้วเป๊ะนะคะ ช่วงนี้มี inbox เยอะมากสำหรับมือใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นทำขนมนะคะครูคะช่วยแนะนำ เตาอบให้หน่อยสำหรับมือใหม่ว่าควรจะใช้แบบไหนดีครูปัดอยากจะแนะนำแบบนี้นะคะ สำหรับเรื่องเตาอบว่าจะใช้แบบไหนดีนะคะอันดับแรกนะคะครูปัดอยากจะแนะนำอย่างนี้นะคะ ข้อแรกนะคะ ให้ดูงบประมาณของคุณก่อนว่าคุณมีงบอยู่เท่าไหร่ แต่สำหรับคนที่บอกว่า มีงบไม่เยอะค่ะ แค่อยากจะลองทำแค่นั้นเองนะคะครูปัดก็อยากจะแนะนำพวกเตาติ๊ง เตาติ๊งคือเตาที่ราคาไม่สูงมากขนาดเล็กๆนะคะ เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่มหัดทำนะคะ เรื่องของยี่ห้อนี้ครูปัดจะ ไม่เจาะจงนะคะว่ายี่ห้อไหนดียี่ห้อไหนไม่ดี เพราะว่าจากประสบการณ์ที่ครูปัดเคยเจอมา ต่อให้ เตาอบนะคะ รุ่นเดียวกัน ยี่ห้อเดียวกัน ถ้าเป็นคนละเครื่องก็คือคนละเรื่องเลย เขาจะทำงานไม่เหมือนกันนะคะ คนที่ซื้อมาแล้วใช้งานได้ดีถือว่าคนนั้นโชคดีนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ อาจจะใช้งานดีบ้างไม่ดีบ้างนะคะเลยไม่ไม่ได้สนใจ ในส่วนของยี่ห้อนะคะ แต่ครูปัดอยากจะแนะนำว่าถ้าคุณจะ ลองทำถ้าคุณอยากจะลองซื้อมาฝึกทำหรือว่าเริ่มต้นรับออเดอร์เล็กๆน้อยๆครูปัดอยากจะให้มีความจุตั้งแต่ หกสิบ ลิตรขึ้นไป เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าขนาด หกสิบ ลิตรเนี่ยมันเป็นเหมือนกับไซส์มาตรฐานอะที่เขาใช้กันเยอะไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่เล็กเกินไปนะคะ คุณลองนึกถึงเหมือนกับห้อง เหมือนกับห้องห้องหนึ่งนะคะ เวลาเราอบเค้กทีนี้ถ้าเราไปใช้เตาเล็กเกินนะคะ เหมือนกับเราอยู่ห้องแคบๆ ทำให้ความร้อนอ่ะบางทีมันมันมากไปสำหรับ การอบขนมของเรา แต่บางคนก็จะบอกว่าเออมีอยู่ แต่บางคนก็ก็จะบอกว่าพอดีงบไม่เยอะค่ะ มีงบอยู่นิดหน่อยเอง ก็อยากจะลองซื้อเครื่องเล็กๆดูก่อน หรือว่าบางคนอาจจะบอกว่า มีอยู่แล้วค่ะ อันนี้คือมันก็ไม่ใช่ว่าจะผิดนะคะ หรือว่าจะใช้ไม่ได้ เพียงแต่ว่าคุณต้องคุมไฟให้ดีๆ แค่นั้นเองนะคะ แต่สำหรับเตาอบที่มีขนาด หกสิบ ลิตรนะคะ หกสิบ ลิตรขึ้นไป คือจะเป็นขนาดที่พอเหมาะนะคะ ไม่เล็กไม่เล็กเกินแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่มหัดทำและก็สมมุติว่าเราอบเค้กแค่หนึ่งถาดหรือว่าสักก้อนหนึ่งอะ อย่างที่ครูปัดบอกตั้งแต่แรกก็คือว่าเหมือนกับห้องห้องหนึ่งอะไม่เล็กเกินไม่ใหญ่เกินก็จะพอดีพอดีใช่ไหมคะทำให้อากาศข้างในอะค่ะก็คือมัน คือไม่แออัดอะถ้าถ้าพูดถ้ายกตัวอย่างให้เห็นภาพก็คือห้องห้องหนึ่งอะ เวลาเราอบขนมอะแล้วเขา คือไม่ไม่แออัดเกินไปนะคะมันก็จะทำให้ขนมของเราอะค่ะขึ้นได้ดี แต่สำหรับคนที่อยากได้เตาอบใหญ่ๆนะคะคือครูปัดอยากให้คุณดูปริมาณการ ทำของคุณก่อนนะคะไม่ใช่ว่าอบเค้กแค่ก้อนเดียวแต่คุณไปใช้เตาอบแบบ ขนาดใหญ่อะ บางทีมันมันก็ไม่ balance กันนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับมือใหม่นะคะเรื่องเตาอบครูปัดอยากจะแนะนำให้มีความจุขนาดหกสิบลิตรขึ้นไปส่วนมากก็จะใช้หกสิบลิตรเจ็ดสิบลิตรแล้วก็หนึ่งร้อยลิตรนะคะเรื่องยี่ห้อนี้นะคะครูปัดไม่ fix เรื่องยี่ห้อแค่แค่ให้ดูงบที่คุณตั้งไว้ก่อนว่าคุณมีงบ ซื้อได้ในราคาที่เท่าไหร่นะคะอันนี้เรื่องเตาอบนะคะ เทคนิคแรกนะคะก็คือเรื่องเตาอบให้ดูที่ความจุมากกว่าแล้วก็เรื่องแล้วก็เรื่องยี่ห้อของเตาอบก็แนะนำให้ดูงบประมาณของคุณนะคะนะคะเทคนิคที่สองนั่นก็คือเทอร์โมวัดเตาบางคนไม่มีนะคะทำไมอบเค้กยังไงก็ไม่สุกหรือว่าอบเค้กแป๊บเดียวทำไมไหม้แล้วนะคะเพราะอะไรเขาถึงเรียกเตาติ๊งนะคะเพราะว่าความร้อนมันไม่คงที่บางทีวันนี้เราอบเค้กออกมาสวยแต่พรุ่งนี้ อาจจะไม่สวยก็ได้บางทีตอนเช้าอะอบสวยแต่พอแต่พอเราใช้ติดต่อกันในระยะเวลานานหน่อยนะคะขนมก็จะเริ่มไม่สวยและไฟในเตาก็จะเริ่มแกว่งและเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญนะคะอีกตัวหนึ่งที่ต้องมีนั่นก็คือเทอร์โมวัดเตา ถามว่า แล้วใช้งานยังไงคะเทอร์โมวัดเตาเนี่ยเขาจะแขวนไว้ในเตาบางคนใช้งานยังไม่ถูกซื้อไปวางในเตาทีนี้พอจะอบเค้กใช่ไหมคะก็เอาออกมาจากเตาไม่ใช่นะคะคุณไม่ต้องกลัวว่าเขาจะระเบิดหรือว่าเขาจะดำเขาจะไหม้นะคะ เขาจะทำงานของเขาเองแค่คุณแขวนไว้ในเตา นะคะ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะอบเค้กได้ตอนไหน ครูปัดจะบอกครูปัดจะ แนะนำให้ครูปัดจะแนะนำให้นะคะนั่นก็คือสำหรับเทคนิคที่ครูปัดใช้ใช่ไหมคะครูปัดจะแขวนเทอร์โมวัดเตาตัวเนี้ยไว้ในเตา แล้วทีนี้ครูปัดก็เปิดเครื่องธรรมดาค่ะถ้าเราใช้พัดลมเราก็เปิดพัดลม ไฟบนล่างปกติแล้วก็ ปรับไปที่อุณหภูมิที่เราต้องการใช่ไหมคะเสร็จแล้วทีนี้ตอนนี้เทอร์โมวัดเตาเราแขวนไว้ในเตาแล้วนะ พอเราเสียบปลั๊กไฟเราก็ตั้งเวลาหมุนเวลาของหมุนเวลาในเตานะคะพอ เราสังเกตดูนะคะ พออุณหภูมิในเทอร์โมวัดเตาของเราอ่ะ ขึ้นไปถึงอุณหภูมิที่เราต้องการ สมมุติว่าเราต้องการ อุณหภูมิอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาใช่ไหมคะ นะคะ เราก็ใส่ตัวขนมที่เราจะอบเข้าไป เสร็จแล้วรอสักประมาณ สองถึงสาม นาที ดูว่าไฟมันจะ drop ลงมาที่เท่าไหร่ ดูจากไหนก็ดูจากเทอร์โมวัดเตาที่เราแขวนไว้ในเตาอ่ะ เพราะคุณอย่าลืมว่า อุณหภูมิอ่ะระหว่างมีของอยู่ในเตากับไม่มีอ่ะมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น พออุณหภูมิในเตาเราดูจากเทอร์โมใช่ไหมคะ ขึ้นไปถึงอุณหภูมิที่เราต้องการจะอบแล้ว ทีนี้เราก็ใส่ เค้กที่เราจะอบเข้าไป พอเราใส่เค้กที่เราจะอบเข้าไป รอดูสักประมาณ สองถึงสาม นาที ดูว่า ดูว่าเข็มในเทอร์โมวัดเตาของเราอะตกลงมาอยู่ที่เท่าไหร่ นะคะ ถ้าเขาเราจะอบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบใช่ปะทีนี้ถ้าเขาตกลงมาที่หนึ่งร้อยห้าสิบเราก็ปรับ ปุ่มที่หน้าเตาของเราให้ขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบให้ได้ นะคะ แต่ถ้า ผ่านไปสักสามนาทีเธอเข็มในเทอร์โมวัดเตาของเราอะตกลงมาที่หนึ่งร้อยห้าสิบแต่เราจะอบที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเราก็หมุนปุ่ม เราก็หมุนปุ่ม อุณหภูมิหน้าเตาของเราอะค่ะให้ขึ้นไปให้ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบให้ได้ เพราะฉะนั้นปุ่มที่ปรับอุณหภูมิของเราอะไม่จำเป็นต้องอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดเสมอ อาจจะอยู่ที่สองร้อยก็ได้ อาจจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้ เพราะเรายึดอุณหภูมิจากเทอร์โมวัดเตาของเราที่เราแขวนไว้ในเตา แต่ที่สำคัญนะคะ เทอร์โมของเราต้องไม่เสียด้วย อันนี้พอจะมองภาพออกนะคะ ต่อมาเทคนิคที่สามก็คือ ถาดรองนะคะ สังเกตดีๆนะคะ ตอนที่เราซื้อเตาอบมาเขาจะมีถาดแถมมาด้วยสีดำๆอะค่ะ ตัวนั้นน่ะ ครูปัดไม่ได้เอาออกจากเตานะคะ แต่ครูปัดจะใส่ไว้ด้านล่างสุดอะค่ะ ด้านล่างสุดของเตาเลย เพราะอะไร เพราะว่า พอแผงความร้อนน่ะ เขาโดนถาดใช่ไหมคะ มันก็จะแผ่ความร้อน แล้วมันจะส่งความร้อนนั้นน่ะมาถึง ขนมที่เรากำลังอบอยู่ มันจะทำให้ความร้อนในเตาของเราอ่ะสม่ำเสมอ สำหรับบางคนที่ถาดนี้เอาออกไปเลย มันก็จะทำให้ตัว เค้กที่เราอบอ่ะมันโดนความร้อนจากแผงตรงนั้นอ่ะตรงๆอาจจะทำให้ตรงนั้นอ่ะมันสุกก่อนและก็อาจจะสุกไม่เท่าเพื่อนนะคะ โอเคค่ะสามเทคนิคสำหรับมือใหม่ที่ใช้เตาติ๊งแต่ต้องการอบขนมให้เป๊ะนะคะลองไปฝึกทำกันดูฝึกสังเกตกันดูแล้วครูปัดเชื่อว่าขนมทุกเมนูที่คุณทำออกมาจะต้องเป๊ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าคุณอยากจะเก็บไว้ดูก็กดแชร์ไว้คุณลืมและสามารถกลับมาดูย้อนหลังได้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีค่ะ